ครับ ดินสอ อันนี้เขียนวาดดินสอ
วาดดินสอ
เขียนอันนี้ถึงวาด ฝั่งนี้วาด ฝั่งนั้นเขียน
เขียนไม่อยากเขียนเลยอ่ะ
อืม
ที่จริงไม่อยากเขียนไม่อยากวาดอยากเอาแต่อ่าน
อ่า เขียนดินสอลงไปด้วย
ดิน
อ่า สีไม้
สีไม้
ใช้อะไรใช้ทำอะไร ละ
ระบายสี
สีไม้
สีไม้เป็นแดงเลย โอเค ต่อไปก็จะ
ใช้อะไรครับ ระบาย
ระบาย
ต่อไป ต่อไปคนผสมสีใช้อะไรคน ภูอะไร
คู่กัน
ผู้กัน อ่ะเขียน
คู่กัน คู่กัน คู่คู่กัน คู่กัน คู่กันเหรอ
ครับ ไม่ใช่ผู้แบบนั้นลูก ผู้แบบนี้ พอพานครับ พอพานสระอูไม้เอก
พอพาเหรอ
ครับ
ไม่ พอพาใส่ใส่ พออูคูไม่โอคู่กอ อาเหมือนกันคู่กัน ต่อไปก็ หมดแล้ว
อะไร อ่ะช่องสุดท้ายอยากเขียนอะไรดี ยางลบแมมทัด
เอา ยางลบ
อ่า ไม่ ยางลบเขียนตรงนี้ ตรงนี้วิธีใช้งานก็คือใช้ลบ
เหรอ
ครับ
โอ้ฉันผิดผิดแล้ว ยอ อางยาง ลอบอลบ ต่อไปก็อะไร
ต่อไปก็ใช้ วาดรูปยางลบ
ชิชู
ครับ ใช้ลบ
ลบ อ ไอใช้ไอจะใช้ลอ บอล